สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีพาเข้าครัวอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูขนมหวานเป็นขนมหวานไทยโบราณค่ะ นั่นก็คือน้ำกะทิแตงไทยค่ะ แม่บ้านยุคไอทีได้ไปเดินตลาดนัดแล้วก็ไปได้แตงไทยของชาวบ้านมานะคะ เป็นของสวนเกษตรอินทรีย์ สองลูก กำลังหอมเลยค่ะ ได้มาสองวันแล้วรอให้มันสุกเต็มที่แล้วก็มาทำกันวันนี้ ช่วงนี้เข้าสวนทำงานเกษตรค่ะ กำลังขยายพันธุ์พืชก็เลย ไม่ค่อยได้ทำเมนูอาหารมาฝากเพื่อนๆวันนี้ ก็ได้วัตถุดิบมาก็เลยจะมาทำเป็นขนมหวานกันนะคะ วัตถุดิบเราก็ แตงไทยค่ะ ที่ต้องใช้ก็คือกะทินะคะ กะทิที่ใช้ก็เป็นกะทิกล่องค่ะ เอาตามที่สะดวกนะคะ มีน้ำเปล่าสะอาดเอาไว้สำหรับช่วยในการละลายน้ำตาลค่ะ มีน้ำตาล น้ำตาลที่ใช้วันนี้เป็นน้ำตาล มะพร้าวน้ำหอมค่ะ เจ้าของสวนก็มาขายเองเขาบอก หอมอร่อยมาก ลองเอา ใส่ กาแฟดูก็อร่อยดีค่ะ หวานหอมอย่างที่เขาบอก แล้วก็มีเกลือแกงนะคะ เกลือแกงช่วยทำให้รส ของน้ำกะทิกลมกล่อม แล้วก็กลิ่นน้ำหอม เราก็ใส่ใบเตยที่มีด้วยค่ะ อันนี้ก็วัตถุดิบหาไม่ยากนะคะ ในการทำขนมหวาน เราก็มาชมเลยค่ะ ว่าน้ำกะทิที่เราจะใช้วันนี้ใช้ปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวแม่บ้านยุทีจะเขียนอยู่ใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการทำ น้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิวันนี้ เราใช้น้ำตาลเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอม มีกลิ่นหอมด้วย นอกจากจะมีรสหวานก็มีกลิ่นหอมด้วย เราจะเติม น้ำเปล่าลงไปแค่ทำให้น้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลที่ใช้ในวันนี้ก็อยู่ในปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็เพื่อนๆก็ปรับได้นะคะ นอกจากที่สูตรที่ให้ไปเพื่อนๆก็ปรับเอาตามที่ชอบเลยค่ะ กลิ่นหอมของ น้ำตาลมะพร้าวนี่หอมมากค่ะ แต่ว่าสีเขาก็จะเป็นสีออกนวลๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น สีน้ำตาลมันออกเหลืองนวล ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสีแบบนี้ก็ เปลี่ยนใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวน้ำกะทิก็จะออกสีขาวๆ เพื่อให้รสกลมกล่อมนะคะ ก็เติมเกลือแกงลงไปนิดหน่อยนะคะ แต่จะเพิ่งไปใส่เยอะ ใส่แล้วก็ชิมรสดูก่อนค่ะ ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ เกลือแกง เกลือก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของเกลือด้วยนะคะ เกลือถ้าเป็นเกลือเม็ดละเอียดที่เราซื้อ ที่เป็นยี่ห้อ ที่เขาทำเม็ดละเอียดละเอียดที่เขาใช้ในการปรุงอาหาร ที่เป็นอาหาร ต่างชาตินะคะ ที่เขาใส่ในขวดแล้วก็นิยมเอาไปใช้ปรุงอาหารต่างชาติดังนั้น จะออกเค็มค่ะ แต่อันนี้เป็นเกลือเม็ดใหญ่ เกลือที่ซื้อตามตลาดที่ ซองละห้าบาทค่ะ อันนี้จะปรุงง่าย รสชาติจะไม่ค่อยเพี้ยน แต่ถ้าเป็นเกลือนั้นจะระวังยาก จะออกเค็มง่าย อันนี้ได้แล้วนะคะ ถือว่าน้ำกะทิได้แล้วเบาไฟ มันไม่ต้องให้เดือดมาก เพราะว่าเราไม่ต้องการให้กะทิมันแตกมันค่ะ อันนี้ก็ ความหอมของใบเตยลงไป ไม่ต้องใส่นานเขาก็ แค่ ใบเตย ใบลวกนี่ก็ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ ทำง่ายๆเมนู ขนมหวาน แต่ถ้าถามว่าถนัดเหมือนกับทำ อาหารคาวแม่แม่บ้านยุวิธีจะถนัดอาหารคาวมากกว่า ขนมหวานเนี่ยคุณแม่ก็จะพาทำตั้งแต่ตอนเด็กคุณแม่ชอบทำขนม ให้ไปขายที่โรงเรียน ที่ทำกับข้าวทำอะไรได้เพราะว่าคุณแม่ทำกับข้าวทำขนมเก่งค่ะ ท่านจะทำเป็นแม่บ้านที่ ทำเก่งทุกอย่าง งานที่ยังไม่ได้ฝึกกับคุณแม่ก็คืองานเกี่ยวกับ งานฝีมือพวก ทอเสื่อ ทำเกี่ยวกับ ไอ้ ผ้าไหมลายที่สวยทางอีสานก็จะทำอย่างนั้นนะคะ คุณแม่จะเก่งมากทำได้ทุกอย่าง คุณพ่อเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านแหนบทอง ภรรยา เก่งมาก ลูกๆก็เลยพอจะทำกับข้าวได้กับคุณแม่ ถ้าถามว่าได้ ถึงใกล้เคียงคุณแม่ยังไม่ใกล้เคียงเลยคุณแม่ทำกับข้าวจะเก่งมากค่ะ นั่นก็ ครูพักรักจำคุณแม่จะชอบให้ลูกเข้าไปอยู่ในครัวเวลาทำกับข้าวทำอาหาร ให้ลูกดูเตรียมของเตรียมอะไรให้ท่าน ตรงนี้ก็ เติมได้แล้ว บ้านยุทีก็จะใส่กะทิ อีกส่วนลงไปด้วยนะคะเป็นคนชอบ ขนม รสออก มันๆ ถ้าทำเนี่ยน้ำตาลจะไม่ค่อยใส่เยอะจะเบาน้ำตาล ไฟดับ ไฟแก๊สดับเบาเบามากไป มันก็ได้แล้ว ก็เติม เราไว้เติมแบ่งไว้เติมตอนที่เรา ใส่ถ้วยทานด้วยค่ะมันจะได้ได้สวย นี่ก็ถือว่าได้แล้ว ขนมหวาน สูตร คุณแม่ทองดีแม่ของแม่บ้านยุกิทีค่ะ แม่ย่าก็ทำขนมหวานเนี่ยเห็นสามีบอกคุณพ่อบ้านบอกแม่ย่านี่เป็นแม่ค้าขนม หลายๆอย่างหลานสาวต้องไปหัดกับคุณอาที่เป็นน้องคุณอาคุณป้าที่เป็น พี่สาวเป็นน้องสาวของคุณพ่อบ้านคุณลุงมหาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมหวานอร่อยๆแล้วก็มาเตรียมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ แตงไทยถ้า ยิ่งสุกยิ่งอร่อยนะคะ อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยสุกมาก จะมีลูกยาวๆที่สุกหน่อยแต่ลูก เล็กไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็อาศัย ความหวานความ มันจาก น้ำกะทิที่เราทำ ก็จะมาเติมน้ำกะทิ ที่ได้ทำเอาไว้ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ออกมันค่ะ ถ้าเป็นรสที่แม่บ้านทำจะออก รสชาติออกมันไม่หวานมากค่ะ เติมน้ำกะทิ ขนมหวาน เมนูขนมหวานขนมไทยโบราณ น้ำกะทิแตงไทยหอมๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ว่าที่จะนำไปแบ่งปัน คนที่รู้จักแบ่งปัน เพื่อนที่เรารักเราอยากให้เอาไปทำทานก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Tool&Tong Channel สาระดีๆจากแม่บ้านยากะทิด้วยนะคะ ในช่องนี้ก็จะมีปะปนกันไปงานแม่บ้านหลากหลายอย่าง ทั้งอาหารทั้งการทำงานทุกอย่างที่เป็นงานแม่บ้านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ